สวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผมนะฮะ Kree ricker นะฮะ แล้วก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ นี่ขอชื่อฮะ
ฮะ ผม วี แจ็คกลิงมกมกครับ
<laughs> อะไรเนี่ย
อ๋อชื่อ สมัยก่อนครับผม
โอ้สมัยก่อน โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับวันนี้
อ๋อ ทำกับข้าวครับทุย
และและถืออะไรฮะ
อะไรล่ะครับ อะไรครับ
เหมือน
คุณเป็นอะไรครับ
เหมือนถืออะไรสักอย่าง
อ๋อผมใส่หนับมือครับผมสนับมือครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้ปะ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 
ไปไปหาของดีกว่า
ไปหาของกันมา
ขาดของใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
อันนั้นตำรวจแล้วฮะ
อ๋อ ไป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 
<laughs> ไปไปนี่เขาพาไปฮ่องกงเลย
อ๋ออ๋อผมอยากไปทัวร์มากเลย
โห frame rate ตกนิดนึงขออภัยด้วยนะฮะ เฮ้ยซอมบี้ทำไมวิ่งมาทางเนี้ยเฮ้ยโอ้โหนี่ซอมบี้เขามาต้อนรับเราแล้วเนี่ย
ไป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  อ้ออ้อมอ้อม
เฮ้ยผมไม่มีอาวุธเลยฮะ
อ้อมเฮ้ย ผมผมผมมีคำแนะนำจะบอก
ครับ
เนี่ย ถ้าซอมบี้วิ่งตามใช่ป่ะมันจะวิ่งตามเราไม่ได้ถ้าถ้าถึงเขตอ่ะมันจะมีเขตกั้นอยู่
ฮะ เขียด
ลองทำดูดิแล้วเราวิ่งออกมาถึงตรงไหนไม่รู้อ่ะมันจะวิ่งตามเราไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
จะหยุดจะหยุดกับที่อ่ะเออเรียกง่ายๆนั่นหรือเปล่ามันอยู่หยุดกับที่แล้วอ่ะนั่งยองๆอ่ะ
โอเคโอเค
มันให้ท่าเราก็
ผมว่ามัน มันจะเตรียมวิ่งมาหา <laughs> นั่นไง
นั่นไงพูดไม่ได้การคำไอ้ดิ
<laughs> เออ
อู้โอ้ย
เฮ้ยแค่นี้
นี่ไงสุดตรงนี้มันวิ่งเออใช่ใช่ใช่ตีได้ตีได้
อ๋อ
นั่งทำไม เป็นไง
อ๋อ
คุณรู้ดิ
เฮ้ยความรู้ใหม่ลุมสิครับ
เออ
<laughs> ลุมสกรรมลุมกินโต๊ะ
เอามันนอนทำไมอ่ะ
ลุมกินโต๊ะ
มึงนอนทำไมอ่ะ
อ่ะ
เอาเลย
อ่ะ
กีกีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเอาเฮ้ย
กีชกถึงแล้วนั่นนะเข้าไปใกล้ๆดิ
มันจะ เอา ผมกลัว <laughs> เออ
มันกลัว
เออเออ
มันไม่น่ากลัวเนี่ยมันหมอบ
เออ เออ
มันกลัวเราเห็นไหมเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดินี่มันถิ่นกู
เอาดิเฮ้ยกู
อ่าฮะ
ชอบนักกันลุมๆอ่ะ มันลุมเว้ย
มา
ไปดิไปไป เราไปทัวร์หาของกันดีกว่า
ผมว่า ทำไมหมู่บ้านคนนี้มันเยอะจังเนาะ
เนี่ยครับของเยอะ กีสังเกตทางทางขวา
ผมว่าค่อยๆย่องไปดีกว่าไหม
โอ้ผมว่าทันมาขนาดนี้นะเอาแม่งเลย
โอ้ โอ้โห
โทษครับ
ไปแล้ว <laughs> ไปก่อนแล้ว
อย่าทิ้งกัน
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวเมื่อกี้มึงสุดตรงไหนนะเฮ้ยเดี๋ยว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 
ยัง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 มาไม่ถึงยังมาไม่ถึง
เฮ้ยโดนโดนตบโดนตบโดนตบ
ยังยังยังอ๋อสุดตรงนี้
อ๋อตรงนี้
สุดจบ
โอ้ไอเราก็ลืมเออเอ้ยไม่
อ่าดีเสร็จกูแล้วเฮ้ย
อ่าโดนก็ดิอ้าว
<laughs>
ผมโดนตบอ่ะ
ตอบได้ไงวะเออ โอ้ยโดนโอ้ยโดนตบเหมือนกัน
ผมว่า กีครับ อย่าแตกขายหน้าเขานะผมอายเขา
<laughs> ไปแตกครับไปแตก
เสร็จไปแล้วหนึ่งครับ
ลุมลุมลุมกินโต๊ะลุมลุมลุม
เอาดิเอาดิเอ อไป
ไม่ drop ของเลยเหรอ
ไม่ drop อ่ะ
โอ้โหชีวิต
เนี่ยเนี่ย จะแยกย้ายกันไหมเดี๋ยวผมไปทางซ้ายกีไปทางขวาตรงที่มีซอมบี้อ่ะ
ผมผมไปทางไหนนะ
ผมกีไปทางขวาตรงมีซอมบี้วิ่งอยู่เดี๋ยวผมไปทางซ้ายเองโล่งๆดี
อ้าว <laughs> ผมว่าไปไปกลุ่มดีกว่าไหม
<laughs> คุณเล่นบัก เออไปไปเอาตรงนี้ก่อนมา
โอเค
เนี่ยแน่น่ะไอ้ตรงตึกสูงๆเป็นคล้ายๆโรงพยาบาลนั่นนะผมว่าน่าจะมีของเยอะ เอาว่าแต่กู
โอ้น่าจะเป็นพวกยาเนาะ เอ้ยมัน
กูจะเข้ายังไงล่ะ
กระโดดไม่ได้
ข้างหลังมีทาง ทางเข้าไหมแต่ผมดูแป๊บ ไม่มีอ่ะ อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเอาดิเดี๋ยวผมสู้เอง
ลุมสิครับลุมเลยฮะ
ผมมีผมมีสนับมือ
เอือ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 แจมแจม
แน่ไงสนับมือผมแรงแม่
โอ้โหไม่ drop ของเลยเนาะ
เออ
พอดีว่าก่อนจะเข้าเกมนี้ฮะมันมันมีการอัปเดตนิดนึง
นี่ไง
ผมผมลองเล่นดูแล้วฮะ
อัปเดตได้
มัน
อัปเดตได้สวยมาก
ผีเนี่ยมันขึ้นรถได้ด้วยนะเออ แปลกมากเลย
สไปด้วยกันนั้นครับ ที่มันตายนอนตายตายมันลุกขึ้นมาทำทับแสงเลย
<laughs>
ตกใจ
โอ้โหบาเพียบเลย เฮ้ยทำไมรั้วตรงนี้กระโดดได้อะ
ไปดิ วิ่งดิเอ๊ะวิ่งทางนี้
ไปแล้วครับตัวใครตัวมันนะ
เอามันทิ้งกูเฉยเลย
<laughs>
อะไรวะ เอามันวิ่งไปหากีตัวหนึ่งอะเห็นป่ะ
ไหนอะ
ข้างหลังอะ
จวกไหมจวกไหมจวกไหม คนละตัวเนี่ย
จวกอะไรล่ะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ไปแล้ว
โดนตบโดนตบ เวรแล้วกู
ไปแล้ว พวกกันเราไปแล้ว
อ้าวทิ้งกูเฉยเลย เฮ้ยลองขึ้นรถดูมันจะขึ้นตามเปล่า
กระโดดข้ามมากระโดดได้ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปตรงนู้นดีกว่าตรงเขตที่เดิมอะเออ
อ่า
อ่า ความคิดดีความคิดดี
<laughs> ไม่ ไม่ได้แทก
หันหลังดูแป๊บ
โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
กี่ตัว เอาอัพแอนดาว
โอ้ยวิ่งว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย frame rate เออ frame frame rate ตก
โอ้ยพูดลิ้นลันลันกันหมดแล้วโอ้
มาที่ล่ะ
Come on come on yeah
สุดตรงไหนวะ
มันมา
โอ้ยอีกไกลอีกไกลอีกไกล
แถวนี้เปล่านี่ไง
อ่า
<laughs> เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเฮ้ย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 เดี๋ยว
มันยังไม่สุด
เดี๋ยว
<laughs> บอกแล้ว
ยังยังยังมาดิมาดิจริงมาดิมาดิมาดิดูลุมดิครับลุมลุมกินโต๊ะ
ต่อยห่างๆกี้เดี๋ยวมันจะแตกเดี๋ยวเราจะแตกต่อยห่างๆนิดนึงอย่าให้โดนตัว ต่อยสามชาติก็รู้ว่า
เฮ้ยอะไรอะกับดักอะ
แตกแล้วแตกแล้ว เป็นลวด กีแตก
อือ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 
เอาเอา
อือเฮ้ยไม่ลงอะ โอ้โห
นี่เจอสนับมือเอาดิเงินเอาดิ
โอ้ผมครับ เอานั้นไปแล้วกัน
เพิ่งเล่นใหม่ๆเอาเลยเต็มที่ไปเลย
อันนี้ อะไรอ่ะเอาได้ไหม
เอาไหนอะ มันใช้ไม่ได้อ่ะ อุ้ยอุ้ยขาวขาวขาวมากขาวขาวจริงๆ
อะไรขาวครับ
เอานอกเรื่องเอานอกเรื่องไม่ได้เดี๋ยว
<laughs>
เห็น เฮ้ยไอ้นู้นวิ่งมาต้อนรับแล้วไปไปไป
เราก็ไปตอบสนองหน่อย กระโดดจวกเลยกระโดดจวก
อุ้ยมันวิ่งเร็วเว้ย
กระโดดจวกกระโดดจวกกลัวกลัว
โอ้แม่งเฮ้ยข้างๆเดี๋ยวผมจัดการเอง
เอาเลยคนละตัว
โอ้ยได้เงิน
คนละตัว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  คนละตัวโอ้เงินเว้ย
เอาเลยเอาเลย
มอนนี่เอาไม่ได้เอาอีก
เฮ้ยเรายังไม่ได้เข้าบ้านหลังนี้ใช่ป่ะ
ไป
ทางทางซ้ายอ่ะทางขวาก็มี
ไปสำรวจครับคนละคนละบ้านเลย
ไป โอเคโอเค
เอาเฮ้ยมึงมายังไงเนี่ย
ก่อนที่จะ
โอ้โห เฮ้ยกระโดดไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
โอ้ โหโอ้
โอ้โห อีนี่ก็พูดอย่างดีเนาะสำรวจคนละบ้านนะครับ เป็นไงล่ะ ไปคนละบ้านเป็นยังไงล่ะ
ผมพาเพื่อนมาให้
นะมาเดี๋ยวผมจัดการเอง สนับมือผมแรงอยู่
ต่อยข้ามรั้วได้ไหม เออ
ต่อยไม่กี่ทีก็ลวงไปขึ้นบ้าน
เฮ้ย เหมือนว่ามีอีกตัวหนึ่งมันตามมาอยู่นะ
เฮ้ยทำไมเลือดผมลดวะ โดนผีซอมบี้ตบแน่
อ้าวไม่มี ปะโถ
โอ้ยกูมาทำเพื่อ แน่ๆผมว่าต้องมีของมั่งอ่ะในเมือง
อ้าวเฮ้ยกระโดดกระโดดข้ามนี้ได้
โอ้โง่ตั้งนาน อันหน้ามีกี่ตัวระวังนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันแตกหรือเอ้ยอย่าบึ้ง
เฮ้ย ตัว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 คนละตัวคนละตัว
เออแม่งลุมเราต้องลุมดิเมื่อกี้มันยังลุมเลยเฮ้ยเงินเอาเลยคนละก้อน
เอา โอเคครับคนละตัวคนละตัว
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ขอให้มีของดี
ของเด่น
เฮ้ยอ่ะโอ้ยธนูอ่ะเอ้ยเอ้ยกระเป๋าเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยเจอไม้ว่ะ เอาเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาทำไมอ่ะผมเอ้ยเอาดิเอาเดี๋ยวนี้เอานี้เอา
เอาเปล่า เออเอาเลยเอาเลย
เอาแล้วคุณคุณมีของอะไรตอนเนี้ย
เออ นับมือไง
หนับมืออย่างเดียวอ่ะ
เออ
เฮ้ยแล้วก็
ต่อยสองสามทีก็
แล้วกระเป๋าตัวนี้มันมันใส่ยังไงฮะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
กระเป๋าตัวใหญ่อะ
แป๊บ กีกดตัวไออ่ะกดตัวไออ่ะ
ครับ ครับ
ได้เห็นตรงรูปกระเป๋าเปล่า
เห็นฮะ
นั่นแหละกดเข้าไปเลย
กดแล้ว
ได้เห็นกระเป๋าใบที่กีเก็บมาไหม
อ๋อแล้วไงฮะ
แล้วกดเข้าไปตรงที่กระเป๋าอ่ะแล้วก็กดตรงข้างล่างตรงซ้ายมือ
แล้วก็ อ๋อ โอ
ได้ยัง้ ได้ป่ะอุ้ย
ได้ครับได้ครับ
ไปไปไป เก็บของได้เยอะ
อันนี้ใหญ่ขึ้นเลยใช่ไหม
มันจะเก็บของได้เยอะขึ้นไง
บวกกันไหมทดลอง
ไปดิ
ทดทดลองทดลองทดลอง กระโดดตบ
อุ้ยแม่งโหดเว้ย
กระโดดตบกระโดดตบกระโดดตบ
ดีดีเจกีโหดว่ะ
กระโดดตบ เออเอา
ไม่
โอ้
อืม
มันไม่ตายยากจังวะ
ไปไปไป
เฮ้ยทำไมเสียงมันวิ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โห
วิ่งวิ่งออกมาก่อนวิ่งออกมาก่อนวิ่งออกมาก่อนวิ่งออกไปก่อน
อุ้ยแล้ววิ่งเร็วด้วยนะ
ทำไมเอาเพื่อนมาเยอะจัง
โอ้ยข้างหน้ามีสองตัว
ดูสิ แมงดักด้วยไปดิวิ่งนี่ เลือดผมเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ย
โอ้ย
หาเพื่อนมาอีกทำไม
<laughs> เฮ้ยจวกได้วะจวกได้
เอาเลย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 
เอาดิโอ้ยโอ้ยโดนตบโดนตบโดนตบ
เอาดี ตายแล้วตัวแตกแล้วตายแล้วตัวนึงเอาเลย
เออเออเอาดิตัว
ดูข้างหลังให้ผมหน่อยดูข้างหลังดูข้างหลังให้ผมหน่อย
ไม่มาครับไม่มา
เอาเลยเก็บเงินเลย
โอ้
เสียงเสียงข้างๆนั่นนั่นไง
สักตัวไปไปจัดจัดอย่างนี้ต้องจัด
ตรวจเหรอ ไม่ได้ตีซอมบี้เลยกูนอนไม่หลับอะคืนนี้ อืม ไปไปเขา
มีอีกตัวหนึ่งครับมีอีกตัวหนึ่ง
มาอีกแล้วเหรอ ไหนอะ
อือ
จัดจัดจัด
กระโดดตบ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 ไม่ถูกตบตบ
อันไหนกีกดเวลากีตีกดค้างมันมันจะได้แม่นยำอ่ะ
โอเคครับเล็งหัวหัวมันอยู่ไหนมึงเบี้ยวไปไหน
อืมอุ้ยหมวกอุ้ย
อะไรอ่ะ เอาเลยครับเอาเลย
ไม่เอาเหรอ
ตาคุณตาคุณเอามั่ง
thank you ดีนายพลก็มา
<laughs>
ไปไปเข้าซูเปอร์ไม่ทัวร์อุ้ยโอ้โหแน่นเลย
หืม
อาหารยาเพียบ มาเลยครับ โอ้โห อิ่มแล้วกูคันนี้ แล้วทำไมไม่เข้าล่ะ เนี่ยโคตรเยอะเลยเนี่ยมาเอามาเก็บดิ้
โอ
นั่นเลยครับ
เอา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 ให้หมดเอาเอาไม่ทันคุณละ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เนี่ยข้างหลังยังมีอีกเนี่ย เอายังมีซอมบี้อีกเหรอ เฮ้ยกระเป๋า กีครับผมมีข่าวดีจะบอก
ครับ
เจอลูกซองกระบอกหนึ่ง
จัดไปผมเก็บขนมให้
อ้าวลูกซองหาย
เอาเอา
เอ้ย เจอแต่แม็กไอ
เนี่ยมามาเอากระเป๋าก่อนฮะ
ได้ได้ครับ
มาเอากระเป๋ากับของ
เนี่ยกีเก็บอาหารกีเก็บกีเก็บอาหารให้หมดก่อนนี้แล้วก็ค่อยมาแบ่งให้ผมพอกินเสร็จอ่ะ
โอเคได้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  กระเป๋าผมใหญ่อยู่นะ
อ๋อนี่เป็นกระเป๋าใบเดิม ใช่ป่าวะ
โอ้โห
อ๋อ
จั่วเอ้ยมีกรรไกรด้วย
ทิ้งอันเก่าไป กีเก็บให้หมดก่อนแล้วก็กีกินไปอ่ะแล้วถ้าเหลือ
เฮ้ยแม็กมีแม็กด้วยว่ะ
ผมว่าเก็บไปก็หนักคำนั้น
โอเค
เก็บหมดยังอะตรงเนี้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค ผมบอกแล้วมีของ นี่ไงกระป๋องนึงเนี่ยเก็บเลย ขนมด้วย อ่ะกินก่อนเข้ามาข้างในก่อนเดี๋ยวตาย แน่กีลองดูตรงรถตำรวจรถอะไรเผื่อมีของด้วย ของมันเยอะดีอ่ะนี่ไงพูดปุ๊บเจอปั๊บปืนด้วย
เอาจัดไป
เอาเปล่า
เอาไปก่อน
เอาไหม
ผมว่าผม
โอเคครับ
อ๋อ
มีสิบสามนัดเหลือเฟือเก็บไปยิงคนดีกว่า
อย่างนี้ก็กระโดดตบอือ
อี
อืออือรัวรัวรัว
ลุม
รัว
กูชอบนักลุมเนี่ย
เออ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยอือหืออือ
มึงตุยหลังเหรอตุยหลังดีเจกูเหรอ อืม
เอาลุย
เอาเลยมันนี่มันนี่
โอ้ยนี่ผมรับแหลกเลยเนี่ย
เอาเลยไม่เป็นไร เฮ้ยเจอแบนเดด เลือดกีเหลือเยอะไหมครับ
เก็บเก็บ ผมครึ่งหลอดครับ
เอาเปล่าเดี๋ยวผมให้
เอาเก็บไว้ก่อน
เอาไหมโอเค เสียงมันอยู่ข้างๆเปล่าระวังนะ
โอ้โหข้างอะไรตรงหน้าเลยเนี่ย
ออกไปแล้ว นั่นไง
อือ
มาขวยหวนเนี่ย
อือ อืออืออือ
มันเป็น
เนี่ยผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าผีมันขึ้นรถได้
อย่าไปท้ามัน ไม่ดีนั่นไง
เฮ้ย เสียงว่าไงวะเนี่ย
นั่นนั่น
เอาดิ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 
อืมแตก ไป หาของเรื่อยๆฟาร์มของไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเราค่อยไปเล่นเซิร์ฟมันโหด ใช่ไหม
เออ เฮ้ยมีมีมีตัวหนึ่งกำลังมามีตัวหนึ่งกำลังมา
อืมลุมละ แต่เห็นแล้วเห็นแล้วครับ เก็บเลยเก็บเลย
มันคืออะไรอ่ะ
คล้ายๆยาสีฟันอะ
โอเค โอเค
เฮ้ยข้างหน้ามีทางเข้าทางเข้า
โอ้โหเอาไม้กวาดมาทำไม
ซอมบี้วิ่งมา
กระโดดตบ
ข้างหน้าหนึ่งตัวมันกำลังวิ่งเข้ามา
กระโดดตบ กระโดดตบ
เอาเลยกี้
กระโดดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
ก็
อะไรโดนได้ไงวะเนี่ย
ก็ผมบอกแล้ว ก็ผมบอกแล้วไงว่ามันวิ่งเข้ามา
อย่างนี้ต้องรุมสกรรม เออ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 
ไป ใจเย็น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  เจออะไรวะ อะไรเนี่ย
มีดเหรอ
อ๋อไอ้นั่นไอ้ที่ผมใช้ก่อนที่เรายังไม่ได้อัดอะ จำได้ไหม
อ๋อแฟร์
เป็น เออ
เอาเอ้ยแล้วข้างในมีน้ำแล้วทำไมมันเข้าไม่ได้อะอ๋อต้องย่อ
เฮ้ยน้ำ กดนั่งดีครับเออเออ
เอ้ยผมเอาเอาหมวกข้างในโอ้ยมียาด้วยว่ะ
อุ้ยเจออีกแล้วเจอแฟนอีกแล้ว
เอา เออมีหมวกใส่แล้ว
อ้าว วิศวกรก็มา
วิศวกร
น้ำน้ำกี่เหลือเยอะป่ะ
อ่ะเก็บไว้ก่อน
เออเก็บไปจะค่อยแบ่งกันใช้นะ
โอเค
ไป
เฮ้ยผม
เราต้องเป็น
ผมไม่เยอะนี่หว่า
ทีม ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก ทีมเวิร์ก
โอเค
เราไปหาข้างหน้าครับ
อ่าไอ้นี่ขวดเปล่าวะเนี่ย
อ้าว เอามาเพื่อ
แป๊บนึงนะ
อ๋อมันสงสัยมันมันมันจะมีขวดเล็กกับขวดใหญ่นะ
เออใช่ใช่
เออ ไป แดงอีกแล้วสงสัยมันดักรอต้อนรับอุ้ยอุ้ยอ๋อไม้กวาด มันคุยหวยหวนมันเหมือนสขอส่วนบุญยังไงไม่รู้ว่ะ
โอ้โหข้างหน้าสองตัวกำลังจูจีกันอยู่ฮะ
ลุยดิ อืม ออก
อือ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 
ออกห่างๆเวลาตีแล้ววิ่งออกถอยหลังนิดนึง
โอเคฮะ
เวลาตีวิ่งถอยหลัง
อือ อือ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 
ผมรู้สึกว่าหนับสนับมือผมจะแรงกว่าไม้เบสบอลนะ
ผมว่า <laughs> ผมตีเมื่อไหร่จะตายเนี่ย
เออผมว่าของกีมันจะแรงผมเดี๋ยวผมใช้อุ้ยข้างหลังอ๋อไม่มี
อะไรเนี่ย โอ้โห
และเสียงมันมาจากไหนเสียงมาจากทางขวา ไป
มันน่าจะหันหน้าได้นะอยากเห็นหน้าวะ
เออ ใช่เปล่าว่ามองอย่างอื่น
เนี่ยผมผมเห็นหน้าคุณอยู่หน้ากากเท่ดิ
มันมันมันกดมันกด C ปรับมุมมองได้นะครับกด C อ่ะ
สี่ อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เธอขาว ขาวทุกทีที่เห็นโอ้ทุยไปเถอะ
เฮ้ย ไปไป ร้องอะไรเนี่ย
เนี่ยผมชอบมุมมองเนี้ย
อ่ะ
<laughs> เข้าทาง
เห็นหลายคนเมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าผีเนี่ยมันขึ้นรถได้
ไหนล่ะ
เชื่อไหม
และไปไหนแล้วนั่นน่ะ
เชื่อผมไหมฮะ
ไปทำไมล่ะเฮ้ย
เอื้อ
โอ้แม่งยิงเลยมันแม่งโหดว่ะ
<laughs> เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
มันวิ่งตามพี่ผมมาเนี่ยยิงมันทำไม
เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่รู้ไงว่า
หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว
ว่าผีมันขึ้นรถได้ ดูครับดูดู ดูดู
นี่ไงมันขึ้นรถผมอยู่เนี่ย
ดู ดูยิงตูดเลยเออ มามามาตีไม่ถูกยองตียองยองตี <laughs> ยองยองตี
อุ้ยอุ้ยโอ้แม่ง
ยองยองตี
ยองยองซอยไม่ใช่เหรอมาจากไหนยองยองตีอ่ะ
นี่ไงยองยองตีเนี่ย
โอ้
โอเค
ช่วยดูข้างหลังผมสักนิดไม่มีไปไปหาของต่อ
ไม่มี กระจ่างแล้วนะครับอัปเดตใหม่ ผีขึ้นรถได้ <laughs>
กระจ่างอะไรมัน มันขึ้นรถผมล่ะโอ้
กระจ่างเลย
หาเรื่องให้ผมอีกแล้ว ผมเลยสิกระจายเมื่อกี้
กระจาย
อุ้ย
เออเออเออ
เออ
เออ
นี่ อือ
<laughs> เสียง <laughs> ตีผีตี
อือเดี๋ยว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  ตีผีหรือทำอะไรมาเฮ้ย
ตีผีตีผี แม่วิวที่นี่งดงามเหมือนกันนะเนี่ย เนื่องจากคลิปมีความยาวเกินไปผมจึงขอตัดเป็น part ต่อไปแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนะครับและสามารถติดต่อและติดตามในเฟซและแฟนเพจของผมได้นะครับสามารถแชร์คลิปให้คนอื่นได้ดูกันและได้สนุกกันด้วยนะครับขอบคุณจากใจนายกีครับผม